สวัสดีจ้าแฟนครับ ทุกคนมือนี้ยายจาไมก้าพาม่วนเด้อจ้า มาพาลงทงลงทา มาหากบอีกหมานบ่หมานก็ติดตามได้เด้อจ้า
สวัสดีครับ
แฟนคลับทั้งในหรือต่างประเทศ แฟนคลับใหม่คือแฟนคลับเขา มามา มาลุ่นกับยายกับตาเลยเด้อมือนี้ นี่เพิ่นซักธงไว้ เอาจะได้ก็ลุย ที่เขามาแล้วก็อย่าลืม ติดตามยาย ที่เป็นกำลังใจมาตลอดจ้า ไปหมานประมาณก็ลุ่นเลย ไปเล่นขี้ต้มในกันมึง น้องนั่นก็มาน้ำเด้อมือนี้วันเสาร์ ไป ไปเรื่อยๆ คนหนึ่งยางมา ยังว่ามันอัดกันมาบ่ได้เลยจ้า รถ อันนี้เขาก็ว่างอีกจะเขาพามา จะแล้วก็เป็นกำลังใจให้ยายแน่ ยายไปไกลบ่ได้ ท่านบ่ท่านบ่ กบหือเกียด เอาเอา ตัวแรกแหกมัน เขียดดิโม เข้ามาแล้วก็อย่าลืม กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ยาย นี่ เขียดดิโม
ไหนบ่ได้เอาย่างมาอีก
เอาไปแกง
ตรงนี้พี่น้อง
นี่นี่ นี่น้องหูบ่
เฮ้ยเฮ้ย เอาเอาเอา
นี่จ้ะ
นี่ ตัวใหญ่ๆงามๆใส่
เขียดอีโม
พอยังพอยัง เฮ้ยเฮ้ย
เขียด
อืมตัวเล็กแหกหมานด้วยจ้าเด้อนี่ พี่น้องเอาลุ่นเบิ้ง เอาเบิ้งไกลๆเบิ้งเอาเฮ้ย เปิดออกแห้งๆเบิ้งเนี่ยบ่เห็น
เปิดบ่ได้มันสิผงจ้ามันสิเต้น
ให้เบิ้ง น้อง อยู่หมอบหมอบอือ หันมือหันดากมาพี่หันดากอุ
ตัวนี้ไงเว้ย้
ยตัวนี้ ปาดนี่เขียดหมูอยู่ก็ไกลๆกันเด้อจ้าเด้อ
นี่ตัวนี้ก็ไง ตาทองเขียด
พี่น้องเอ้ย เออ
เอามาไง
เอาเอาฉันคู่มาพะ
เดียวเลย
เกี่ยวอยู่ไสเกี่ยว
โอ้ยใส่ตัวนี้ใหญ่ดีเนาะ ตัวแรกแหกหมานกบ
พี่ขอยังอ่ะ
เอา
มันมีหลวงกระโดดลงมา มันกระโดดขึ้นไปโอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอาหาหาหา
เนี่ย
ตัวตัว หมานบ่เนาะน้องนั่นเนาะ มื้อนี้ น้องนั่นตัวตาทอง ตอนแท้ๆ หาหลัดกัน เต้นไปทางไหนบ่วิดดอกขอให้แต่มันออกมา เฮ้ยเอามาแทกอยู่ละเท้า เอาเอาเบิ่ง นะมองยักษ์กันซะ มีปูเอาปูจับมา <laughs> ว้าน้องนั่น ท่านบ่ นั่นนั่นเอือ ตาทองเกียรติโม่ท่านจ้อย
บ่ได้กบเอาเขียดแล้วพี่น้อง
<laughs> เอาทุกอย่างที่กินได้
ปลานิลครับ
<laughs> ปลาหยัง
ปลานิลครับ
ปลาเข็งโอ้ <laughs> ปลานิลแมว <laughs> อู้ต้นลงน้ำพี่น้อง ท่านบ่ ท่านอยู่ติ ไห <laughs> นี่ ตัวที่สอง
มุดลงน้ำ ทีมงาน
<laughs> เอา ตัวที่สองตามมา อืม โอ้ยฮ้อน ฮ้อนอีกแล้วเด้อบรรยากาศมึง สิ เจ้ามันไปแทกอยู่ไสดอกเขา นั่นนั่นนั่นคุ้มนั่นคุ้ม เอา ท่านบ่เนาะ นั่น <laughs> บ่ท่านเฮ็ดให้เห็นเลยให้ได้เลย โอ้ย ท่านบ่ นั่น นั่นนั่นท่านบ่ หายอีกละ ท่านมาเถา นั่น อุ้ย ไหวอีหลี ไงคือมึงตัวนั้นนี่บ่นี่ มีปูเอาปู นั่นหายเลย นั่นท่านบ่เท้า นั่นหลุดไปอีกล่ะ ทันบ่ นี่ มันยังจะบ่ายอยู่ นางมื่นก็เอา
มันมัน
ตี
มัน ง่ายกบ
มัวแต่ไงกบอู้ จำเจเดนั่น กระปูติ
จ้ากระปู
น้ำบ่มีแล้วมันกบมันบ่นัง
นี่เสือมันเขาง่าย
เอา เอาพวก ยายก็หาพ่อยาย นั่น ตัวใหญ่ๆ เออเอาเจ้าเบิ่งลูกชายโจก เออ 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 มันยังล่ะ มันยังล่ะลูกชาย โจกเอาทีล่ะ
นี่ครับ
เออนั่นมันบืนขึ้นไป เอาไปเสียคู่
ไปแต่ยังแน่เลย
จับจึบ เออน่ะปลาขอน้อย ท่านบ่ละเฮ้ย
นี่
เอานี่
ตัวหนึ่งหาย
นะเอาไปเอาไปไว้
จับอืม
จุบ เออ ปลาขอน้อย โกปลา เออ
เห็นมั้ เห็นมั้ สองตัวเออสองตัว
ปลาหยัง ปลานิ่นไหม
โอ้ย
เล็กน้อยมันบ่ทันหูปลาเป็นปลาเข็งมันปลานิ่น
นั่งนั่ง เอาลูก สองตัว
เออ
เห็นมั้
เห็นบ่ เอาทุกอย่าง เออ นั่น ปลาเข็ง
ปลาเข็งอีหลี
ปลาเข็งมัน
เออลาวออกเลย
อืม
เอานะ นี่เลยค่ะ
เออเอาหมานหมานแล้วลูกชาย
เขาบดินให้เห็นหน้า
อืม
อืม นั่นคือนี่
ติ ได้สิย่างหนีออกจากตาทอง กบหึเขียดเฒ่า นั่นบ่ทันซ้ำนั่น เอิ้นเอิ้นเอิ้นอุ้ยโตนี่ ป๊าดโตนี่คือใหญ่อะเสียท่านบ่ละเฒ่า
ลัดเลย
อุ้ย อุ้ย เอา
หาย
เอาลุ้นเบิ่งสิได้บ่อุ้ยยวงมาเลยทั้งพี่
หายบ่เห็น
อืมนั่นบ่ทันซ้ำซ้ำโตบักใหญ่มัน หายเลย อุ้ย ตัวใหญ่สำคัญเองหาย พี่น้องเอ้ย พี่ค่ะ นั่นนั่นนี่นี่นี่ทั้งพี่ หายไก่มาจ่อยเออนั่นท่านบ่ นี่ ตัวใหญ่คือเก่า ทัดบ่เนาะไปจะพูดเลยนี่ ลัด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  นี่ทัดบ่ หาย บ่นี่นี่เอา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 ทันบ่แล้วน้องนั่น
ไหนเอาใส่น้องนั่น
เอา
แม่นบ่
ทันบ่เนาะ โตบักใหญ่เลย หายโอ้ยบ่บ่ทันเลย โอ้ย ไม่ทันไม่ทัน
โอ้พี่น้อง
ไปไปทางพูดไปทางหาทางหน้านะไป
ยายทองเขียดโม่
<laughs>
หาไปช้าๆ
นะ ไป อืม ไม่หยัง จะเกี้ยปาก <laughs> ห้อยมันหลายนะ เขาว่าห้อยเขียหมูเสียๆเนาะ ทันบ่ โอ้เอ้านี่ เต้นยวงมาเลยตีน้องนั่น เออเฮ้อเฮ้อ หมานหมานเลย
อยู่นั่น
นั่นนั่นนั่นในมือน่ะนั่น
น้ำมืออยู่มันข้าง
มีแต่เขียด
หายเลย หายเลย
ไม่ทันเลย เอา เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเขาเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องเบิ้งเบิ้งลุนลุนเบิ้งตาทอง เฮ้ย เฮ้ยเถาเฮ้ย เฮ้ย
นั่น
เนี่ยมาเห็น
นี่
โอ้ยนี่เอกมองอยู่เดี๋ยวเดี๋ยว เออ
ตอนน้อยๆแต่พ่อ
เออเจ้าเจ้า จับปีนดากขึ้นมา
เฮ้เฮ้
อู้เนี่ยปีนอู้นี่งามงาม
เฮ้เฮ้เลยพี่น้อง
ตัวใหญ่ๆงามงามยิ้ม
เฮ้เฮ้ เฮ้เฮ้
<laughs> เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
หัดหัดเต้น
เอาหัดสองอันแม่เฒ่าเอาเอาออกบึง อุ้ยเอาเขาหยาก
หัวดุด
มันยังดัง มันกบบ่
น้ำโต๊ะ
ตี
กบยังสิดังทางสาย
พี่น้องเอ้ย ยายมาบอกจ้าใกล้ๆ ให้มันหกหนามบ่มีเลย นี่ นี่ หนามมีมองนี่ก็บ่หมาน บรรยากาศ ไปไปหาใหม่ที่ไม้ใหม่เด้อ ยายมาที่ไม้ใหม่ ให้มันหมานนี่เด้อ หันมาพี่ โอ้ มาที่ไม้ใหม่หอด
ก็สองรอบเนาะ
เอาหาที่ไม้ใหม่ สิมันอีกจักโตพี่น้องเอ้ยลุ่นลุ่นมึง กระตาทองมึง
แต่เขาพูดตัวใหญ่บ่ นี่ตัวใหญ่ โอ้เหมือนเหมือนกบเลย
เอาทุกอย่างที่กินได้
กระปูตัวนี้แม่พี่น้องแม่ ใหญ่อีหลี
โอ้อืม
ตึงเด้อดังเด้อเด้อเด้อดังเด้อตึงตึง
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ต้องแขเลยจ้ะ
เอามึง มึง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 ดีดีก่อน
ต้องแขเลยเด้อจ้ะนี่
ไงพี่น้องนี่อู้อยู่นี่ไง เอาเอา กบกบตัวใหญ่งามๆเห็นบ่พี่น้อง ไอ้ล่ะ เนี่ยเห็นบ่ เดี๋ยวเดี๋ยวเออ นี่พี่น้อง
จับแม่คุณแม่จับเลยจ้า
นี่หมานหมานเห็นบ่พี่น้องงามบ่เหี่ยวแตกเลยไงมัน
คุณแม่เอาใส่คุใส่คุ
บาดบาดเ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 ดหน่อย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 มัน เอาเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องเดี๋ยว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  เอาเท้าเอา เออน้อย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 
นายบ่เห็นกบกับ
ไหไหนี่พี่น้องนี่นี่นี่นั่งจมกอมอยู่หมานหมานนี่ จิวจิวน้องแก้วจงลืมพี่ลงอ้าวลูบแล้วลูบลูบ มือ
งาม
งามงามมือ อ้าว
งามเลย
ยังไง เอาเลยเท่าพอเลยเด้อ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 หมานหมานหมาน พี่เซ่ ม่วนดิ หมานหมานด้วยจ้า
ตำปนอิ่มเลยได้พี่น้อง
นี่พี่น้อง ตัวใหญ่ๆงามๆเนาะเฒ่าเนาะนี่
แก้วผักคำใหญ่ๆสองสามคำไปอิ่ม
เออตัวเนี้ยงามดีเนาะเฒ่าฮะเซ่เออหมานหมาน
เออ โอ้ยดินแดวๆเลย
นะเอาเอาลัดลัดมาลัดเร็วๆน้องนั่น แม่นบ่
ไปหอดไปเนาะ
เอาใส่เนาะ ขวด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 
หายเลย มันแมนบ่หนีบ่ เต้นยวดมา
ลัดลัดลัด
คันคันคันพอเห็นหายเลยนี่
นะ
อืม
แม่นบ่
แมน
นั่นนั่นทางอันนั่นนั่นนั่นไปพี่
นั่นนั่น
พอทางนี้ทางนี้
แล้ว
โอ้ยขากู
โอ้ยโอ้ยโลมามาลัดลัดที่ล่ะ
โอ้ยเนี่ย
สำคัญอีก
ตัวบักใหญ่ เอา รุ่นเบิ่งพี่น้องที่ท่านบ่ไล่ ลัดเบิ่ง
มันมีก็ขาดจิ้มเลย
คือสิเร็วว่าเถี่ยเฒ่า
เร็วเลยเนาะ
ท่านเลยติ <laughs> นี่พี่น้องปาดนี่คุ้มจนได้เลยเด้อพี่น้องเด้อหมานหมานหมานอีกแล้วเอา
จับกบรัวรัว
นี่หมานหมานแล้ว
แล้วก็แล้ว
รัวรัวไปเลย
อืม
เอา พี่น้องงมหาหาย
คือบ่เห็นนั่น
เอา หาย เอา นี่ปาดน้องนั่นเอาเขาเพาะ ปาดปาดปาดนี่ ฮือ
นั่นได้เห็นอีกแล้วพี่น้อง
ตัวใหญ่ๆนี่เห็นบ่มันลงน้ำคุ้มหมดจะได้เนาะพี่น้องเนาะหมานหมานแล้ว
หาบ่ได้ประมาณวันนั้นดิ มา
นี่ มือนี่รัวๆไปเลย มาเด้อพี่น้องแพนครับสุผู้สุคน มาลุ้นกับยายเลยกับตา จะได้จักโต ได้ห้าหกเจ็ดโตแล้วเนาะเท่าเนาะนี่เนาะได้นับบ่ได้นับเด้อ
พ่อสามสิบพุ่นละ
<laughs> ถ้าทองมาเจ้าสามสิบนั่นแหละรัวๆไปเลยกบ ยามหากบก็หากบนะจ๊ะเนาะ ยายกะหากบแล้วยายกะสิจบคลิปเด้อจ้านี่ให้เบิ่งเท้า
นี่ได้อยู่โลนึงพี่น้อง
อืมได้อยู่ ยายก็สิจบคลิปไว้เพียงแค่นี้เด้อขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ให้ยายด้วยดีเสมอมาถ้ายายผิดพลาดประการใดยายขออภัยเด้อจ้าสวัสดีจ้ารักนะทุกคนจุ๊บจุ๊บ
สวัสดีค่ะ
จะคอยติดตามคลิปยายต่อไปได้เด้อจ้า สู้เยี่ยมรักนะทุกคนจุ๊บจุ๊บ
ไม่มา